สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะคะ โอ้ตายแล้ว ตอนนี้มีข่าวของนักแสดงนะคะ เติ้งหลุนค่ะ ซึ่งก็เป็นนักแสดงอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่หวานก็ชอบในบทบาทการแสดง แล้วก็ความมีเรียกว่าลูกล่อลูกชนในการแสดงนะคะ คือเป็นนักแสดงอีกท่านหนึ่งที่เจ้าบทบาทมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะ อีกไม่นานก็จะมีซีรีส์เรื่องใหม่ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์แนวจีนปัจจุบัน ซึ่งก็ก็คงต้องถูกพับเก็บไปก่อนนะคะ น่าเสียดายจริงๆเลย มันเกิดอะไรขึ้น ก็คือในในวันที่ สิบสี่ นะคะ คือวันนี้ที่ที่หวานอัดเสียงสำหรับลง YouTube เนี่ยเป็นวันที่ สิบห้า นะคะ ในวันที่ สิบสี่ เนี่ยทางเติ้งหลุนสตูดิโอบนเว่ยป๋อก็ยังโพสต์แบบสบายๆอยู่เลยนะคะ เป็นการแบบลงรูปภาพนะคะ การขับรถของเติ้งหลุน แล้วก็มีคำบรรยายไว้ว่า โอ้ เป็นการขับรถที่ไปกับดวงอาทิตย์นะคะ คือรับแสงแดดในยามเช้านั่นแหละ เป็นการทักทายแฟนคลับนะคะ ในยามเช้านั่นเอง อันนี้ก็เป็นโพสต์ที่ดูเหมือนว่ามันจะดีเป็นการต้อนรับเช้าวันใหม่ที่ดีมากเลยนะคะ แต่แล้วค่ะ ถัดมาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เป็นวันที่ สิบห้า สิบห้า มีนาคมนะคะ ก็โอ้โห ข่าวใหญ่บนหัวแบบเป็นหัวจั่ว ในในสื่อใหญ่เลยนะคะ ของประเทศจีนว่าทางคุณเติ้งหลุนเนี่ยถูกไล่ล่าแล้วก็ปรับนะคะ หนึ่งร้อยหก ล้านหยวนสำหรับการหลีกเลี่ยงภาษีค่ะซึ่งสำหรับท่านที่เป็นแฟนคลับแบบตัวยงของคุณเติ้งหลุนอยู่นะคะ ก็คงจะแบบช็อกแหละ เพราะว่าทุกท่านจะรู้ว่าข่าวในเรื่องของของการที่มีเคสของภาษีแบบนี้กับทางรัฐบาลจีนมันหมายความว่าอย่างไรนะคะ นั่นก็หมายความว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เป็นผลงานของศิลปินท่านนั้นน่ะ ก็จะต้องแบบหายลับไปในกลีบเมฆกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรนะคะ ในช่วงระหว่างที่ยังต้องแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ก็เรื่องแบบนี้มันต่อสู้กับทางรัฐไม่ได้หรอก ต้องเรียกว่าแก้ปัญหานี้ไปอะนะคะ ก็ในกรณีแบบนี้ก็คือต้องหาย คือเหมือนกับว่าหายสาบสูญไปจากวงการวงการเลย คือวงการบันเทิงเลยสักช่วงหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะทำให้แฟนๆที่แบบ รักแล้วก็ชอบคุณเติ้งหลุนก็คงต้องร้องไห้นะคะงานนี้นะคะ แล้วก็หลังจากที่แบบมีข่าวออกมาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ บนหน้าสื่อแล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆในประเทศจีนเนี่ยแบรนด์ค่ะ แบรนด์ทั้ง ยี่สิบ แบรนด์นะคะ ที่ใช้บริการคุณเติ้งหลุนอยู่เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็น ambassador เนี่ย ต่างก็แบบพร้อมใจกันที่จะยกเลิกสัญญาเลยนะคะ อันนี้ก็คือมันก็อย่างที่เรียกกันว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรจริงๆนะคะ เร็วมากค่ะ รวดเร็วมากเลยนะคะ ก็คือประกาศออกมาเลย คือผ่านทางเว่ยป๋อที่เป็น Official ของแต่ละแบรนด์เลยนะคะ ว่าโอ้โห ยกเลิกค่ะ ยกเลิกสัญญาความร่วมมือกับคุณเติ้งหลุนนะคะ พายุก็ถาโถมกระหน่ำจริงๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ยังโชคดีนิดนึงอ่ะ โชคดีนิดนึงคือคุณเติ้งหลุนเนี่ยได้ทันที่จะได้กล่าวขอโทษผ่านทาง ผ่านทางเว่ยป๋อ Official ของเติ้งหลุนสตูดิโอนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่ช่วงเวลานิดเดียวก่อนที่แบบ Account ของเว่ยป๋ออันนี้จะปลิวไปนะคะ โดยที่ทางแฟนคลับของคุณเติ้งหลุนก็สามารถที่จะแคปข้อความที่ทางคุณเติ้งหลุนออกมาชี้แจงแล้วก็ขอโทษไว้ได้นะคะ ก็คือในกระบวนการร่วมมือกับทางกรมสรรพากรของเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็คือเขานะคะ เขาก็คือคุณเติ้งหลุนเนี่ย ผมก็ได้ไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งแล้วก็ตระหนักถึงความผิดพลาดของตนเอง แล้วผมก็ยอมรับการตัดสินใจทั้งหมดนี้ของหน่วยงานจัดเก็บภาษีนะคะ และผมก็ยินดีที่จะแบกรับความรับผิดชอบและผลที่จะตามมาทั้งหมด ผมก็จะทำงานหนักต่อไปเช่นเดิม ผมต้องขอโทษนะคะ จากดวงใจของเขาจริงๆนะก็ขอใช้พื้นที่ที่เป็นสื่อสาธารณะใน ในครั้งนี้เพื่อที่จะประกาศเจตนารมณ์ของเขาออกมาในช่วงที่ยังคงมีโรคระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปแล้วอ่ะแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ account นี้นะคะ ของทางเติ้งหลุนสตูดิโอก็คือหายไปแล้วค่ะ แล้วก็บัญชีส่วนตัวอื่นๆบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆของคุณเติ้งหลุนก็หายวับไปเลยนะคะ สุดๆค่ะโอ้ยเสียใจอ่ะเสียใจนะคะ ก็เป็นนักแสดงที่มากฝีมืออีกหนึ่งคน แล้วก็หน้าตาดีมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็รอมานานที่จะได้ชมผลงาน เพราะปกติเราจะได้เห็นคุณเติ้งหลุนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในรูปแบบของงานโฆษณาพรีเซนเตอร์ซะมากกว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ก็มีทางทางเพจนะคะ ที่ชื่อว่ามนุษย์ติ่งจีนเขาก็ได้สรุปเรื่องราวแปลไว้อย่างดีมากเลยนะคะ หวานก็ขออ่าอันนำมาใช้แล้วกัน เพราะว่า เพราะว่าถ้าหวานแปลน่ะ มันก็จะข้อความความหมายมันก็คงประมาณเดียวกัน แต่ว่าภาษามันก็จะไม่สละสลวยเหมือนเกี่ยทางที่ทางเพจมนุษย์ติ่งจีนเขาได้ เขาได้แปลมานะคะ ก็ขอ ขอนำมา เผยแพร่ให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube ทางนี้อยู่ได้ ได้รู้กันว่า ก็คือมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ สำหรับกรณีหลบเลี่ยงภาษีของคุณเติ้งหลุนในครั้งนี้ค่ะ ก็คือตามเบาะแสนะคะ ในเรื่องของการควบคุมภาษีเนี่ย ก็สำนักงานตรวจสอบนะคะ ที่สี่ของสำนักจัดเก็บภาษีเซี่ยงไฮ้ อันนี้คือเขตเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็ได้วิเคราะห์ข้อมูลด้านภาษีไว้ ซึ่งก็พบว่าคุณเติ้งหลุนเนี่ยถูกสงสัยว่าหลบเลี่ยงภาษี เขาใช้คำว่าถูกสงสัยว่านะคะ จากนั้นค่ะก็ได้ดำเนินการตรวจสอบภาษีอย่างครอบคลุมก็คือเชิงลึกเลยนะคะ ทำ พอ รู้ว่าต้องสงสัยแล้วก็ถูกถูกตรวจสอบเชิงลึกเลยตามกฎหมายค่ะ ทีนี้หลังจากตรวจสอบย้อนหลังไปนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็มาถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็คือคุณเติ้งหลุนได้ทำการปรับเปลี่ยนลักษณะของรายได้จากธุรกิจที่สมมุติขึ้นนะคะ เขาใช้คำว่าที่สมมุติขึ้นค่ะ โดยเลี่ยงภาษีรายได้บุคคลนะคะ จำนวนประมาณ ประมาณเอาคร่าวๆนะคะ สี่สิบเจ็ดจุดหก นะคะ ล้านหยวน แล้วก็ภาษีรายได้บุคคลอื่นๆที่ชำระต่ำกว่า สิบสี่ ล้านหยวนนะคะ ประมาณการนะคะ ทีนี้ในกระบวนการตรวจสอบภาษีเนี่ย คุณเติ้งหลุนก็สามารถที่จะให้ความร่วมมือในการตรวจสอบอย่างจริงจังเลย ก็คืออ่ะทางรัฐให้ทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ได้ริเริ่มก็คือได้ทำการจ่ายภาษีไปบ้างแล้วประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า ล้านหยวนนะคะ ก็คือคือทยอยจ่ายแล้วนี้ในขณะเดียวกันค่ะ ก็ริเริ่มรายงานการละเมิดที่เกี่ยวข้องกับภาษีที่หน่วยงานจัดเก็บภาษียังไม่ได้ดำเนินการนะคะ ของสำนักงานตรวจสอบที่สี่ของสำนักงานจัดเก็บภาษีเซี่ยงไฮ้ค่ะ ก็โดยคำนึงถึงสถานการณ์ข้างต้นนะคะ โดยกฎหมายที่เขาใช้คือกฎหมายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกฎหมายร่วมอีกนะคะ ก็มีกฎหมายของสาธารณรัฐประชาชนจีนว่าด้วยการบริหารการจัดเก็บภาษี ร่วมด้วยกับกฎหมายแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนว่าด้วยบทลงโทษทางการปกครอง และกฎหมายข้อบังคับอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งเกณฑ์ชี้วัดโทษนะคะ มีโทษด้วยทางการปกครองค่ะ คือคุณเติ้งหลุนก็ถูกตั้งข้อหาทันทีนะคะว่าเลี่ยงภาษีแล้วก็ต้องจ่ายค่าปรับนะคะ ซึ่งการจ่ายค่าปรับนี่ก็ก็โดนด้วยว่าล่าช้ารวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ บวกลบคูณหารออกมาแล้วก็คือ หนึ่งร้อยหก ล้านหยวนนั่นเอง ซึ่งในจำนวนนั้นนะคะ เขาก็มีการจำแนกออกมาด้วยว่าก็มีการประกาศการหลีกเลี่ยงภาษีนะคะ สี่สิบสี่จุดห้าห้า ล้าน หยวนอย่างไม่ถูกต้องเนื่องจากการการแปลงลักษณะของรายได้ของธุรกิจที่สมมุติขึ้นมานะคะ แต่ได้ตรวจสอบแล้วก็ชำระคืนโดยความสมัครใจก็คือปรับ ศูนย์จุดห้า เท่าไปแล้วปรับด้วยนะ ก็นอกจากที่จะเป็นแบบ สี่สิบสี่จุดห้า ล้านหยวนแล้วก็โดนปรับไปอีกอีกครึ่งหนึ่งอะ <laughs> ยี่สิบสองจุดสอง กว่าล้านหยวนเลยนะคะ โอ้โห แน่มากค่ะ กฎหมายจีนนะคะ ต่อมานะคะ ประการที่สองก็คือประกาศอย่างไม่ถูกต้องกับรายได้ แล้วก็การแปลง เขาใช้คำว่าแปลงธุรกิจที่สมมุติขึ้นนะคะ ถูกประกาศอย่างไม่ถูกต้องสำหรับการหลีกเลี่ยงภาษี แต่ก็ไม่ได้ริเริ่มการตรวจสอบตนเอง แล้วก็ชำระเงินนะคะ สามจุดหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า ล้านหยวน จากนี้อันเนี้ยโดนปรับสี่เท่าค่ะโดนปรับสี่เท่าเพราะว่ามัน คือ คือเท่าที่เราอ่านประมวลจากข้อความนะคะก็คือเป็นการเจตนานั่นแหละเป็นการเจตนาที่จะแปลงธุรกิจขึ้นมาคือสมมุติขึ้นมาที่สมมุติรายได้ในธุรกิจที่มันไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นรายได้จริงประมาณ สามจุดหนึ่งศูนย์ ล้านหยวนก็ถูกปรับเป็นสี่เท่าเลยนะคะสำหรับการสมมุติขึ้นมาในครั้งนี้ก็กลายเป็น สิบสองจุดสี่สาม ล้านหยวนไปเลยค่ะ จากนั้นค่ะ สำนักงานตรวจสอบที่สี่ของสำนักงานสรรพากรเซี่ยงไฮ้ก็นะคะก็ได้ดำเนินการกับคุณเติ้งหลุนด้วยการตัดสินใจว่าเออประกาศค่ะประกาศเป็นบทลงโทษออกมานะคะเรื่องของการบริหารภาษีแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ต้องโดนด้วยนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องก็น่าจะเป็นพวกแบบนักบัญชีหรืออะไรที่ที่ทางคุณเติ้งหลุนเขาใช้ ใช้มาดูแลนะคะใช้มาดูแลเรื่องของรายได้ในครั้งนี้นั่นแหละก็โดยที่สำนักตรวจสอบที่สี่ของสำนักจัดเก็บภาษีเซี่ยงไฮ้นะคะก็ได้กล่าวว่าเนี่ย จะยังคงเสริมสร้างการกำกับดูแลทางด้านภาษีของพนักงานในด้านของอุตสาหกรรมการบันเทิงคือเขาทำกันอย่างเข้มข้นเลยนะคะแล้วก็การดำเนินการตรวจสอบร่วมกันของบริษัทนายหน้าต่างๆด้วยค่ะเอเจนซี่ต่างๆคือมีการแบบ ทางรัฐบาลนะคะก็ได้สอดแทรกเข้าไปในเชิงลึกกับทางเอเจนซี่ต่างๆที่เป็นคนจัดหางานให้กับทางศิลปินอะไรพวกนี้ด้วยนะคะแล้วก็รวมทั้งคนกลางทั้งหมดที่ให้ความช่วยเหลือด้วยในการหลีกเลี่ยงภาษีโดนหมดนะคะจับมาหมดตรวจสอบแล้วก็ลงโทษการละเมิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษีค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีการปรับปรุงแล้วก็ปฏิบัติตามภาษีของพนักงานแล้วก็องค์กรในด้านอุตสาหกรรมความบันเทิงอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะสร้างสภาพแวดล้อมทางภาษีที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ให้เกิดความยุติธรรมต่อไปนะคะโอ้โหอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ที่โอ้ก็สร้างความเสียใจเนาะแต่ถ้าแต่ถ้าเราไปดูคอมเมนต์นะคะของของคนจีนบางคนน่ะบางส่วนเขาก็คอมเมนต์แรงมากเลยนะคะประมาณว่าก็คือคนที่ทำแบบนี้เนาะหลีกเลี่ยงภาษีก็สมควรแล้วที่จะได้รับการลบชื่อออกไปจากอุตสาหกรรมบันเทิงหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่พวกเราต้องไม่ลืมนะคะว่าคนเราอะ มันทำผิดพลาดได้ค่ะแล้วถ้าผิดพลาดแล้วนะคะมีการแก้ไข ก็ทุกๆคนควรได้รับโอกาสนะคะหลังจากที่เขาแก้ไขให้ตัวเขาเองแบบขาวสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คำพูดในการที่จะไปคอมเมนต์ให้กับให้กับศิลปินนะคะที่เขาเคยให้ความบันเทิงกับพวกเราหรืออะไรอย่างเนี้ยเราก็ต้องแบบมีความนึกถึงใจเขาใจเราบ้างคนเรานะคะมันไม่ได้แบบมีจุดที่ตกต่ำไปทุกวันทุกวันตลอดกาลนะคะคนเรามันก็ต้องมีวันที่เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็อย่างที่หวานคอยบอกเสมอว่ากราฟชีวิตนะคะเวลาที่มันตกแล้วอะตกต่ำสุดแล้วมันก็มีแต่ทางที่จะต้องขึ้นอย่างเดียวนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะให้โอกาสค่ะแล้วก็ คุณเติ้งหลุนนะคะเขาก็แสดงความจริงใจโดยการที่ที่เขาก็บอกว่าเขาจะจัดการทุกอย่างแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะคะแล้วเขาก็ยังต้องการนะคะมีความต้องการแล้วก็คือมันเป็นมันเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณของเขาคืองานทางด้านวงการบันเทิงนะคะเพราะฉะนั้นคือเขาก็มีความตั้งใจเป็นอย่างมากนะคะหลังจากที่ผ่านพ้นอุปสรรคในครั้งนี้แล้วก็เขาก็จะกลับมานะคะพวกเราก็ต้องรอชมผลงานของคุณเติ้งหลุนกันต่อไปนะคะมีความสุขกันทุกคนค่ะแล้วก็ <laughs> คอมเมนต์กันนะคะอย่างอย่างแบบว่าสร้างสรรค์เนาะอ่าแล้วก็ข่าวนะคะถ้ามีอะไรคืบหน้าขึ้นมาเดี๋ยวหวานจะตามติดเรื่องนี้ให้นะคะเพราะว่าก็เป็นดาราอีกท่านหนึ่งที่หวานชอบนะคะคุณเติ้งหลุนค่ะสำหรับวันนี้หวานลาไปก่อนนะคะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ